สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Just Fan Minutes อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา react เพลง Gimme Gimme ของ NCT หนึ่งสองเจ็ด กันนะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในอัลบั้มญี่ปุ่นนะคะ ก็คืออัลบั้ม LOVEHOLIC นะ อ่ะ โอเค ตอนแรกอ่ะ เราก็ไม่แน่ใจว่า เออ เราจะทำเลยดีไหมนะ แต่ว่าเราทนกระแสความแรงไม่ไหวนะคะ โอ้ มันติดเทรนด์ตั้งแต่ Twitter ใน YouTube เองก็คือแบบไต่อันดับไวมาก เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทนแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันเลยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง เริ่ม โอ้ มุมกล้องดีมากเลยเนี่ย แค่เปิดมาก็รู้สึกได้ถึงความหัวแล้วอะจริงๆโอ้โหมาก โอ้ แบบดีมาก นี่ก็เมื่อกี้เจ๋งมากเลยอะ เล่นกล้องดีมาก เอฟเฟกต์ดีมาก ท่อนนี้ดีจังเลย แทอยู่ โหยูตาคือผัวมากจริงอ่ะ โอ้ยเอฟเฟกต์ดีอ่ะชอบ โอ้ จะให้ย้อน ยูตาผัวจริงๆว่ะ สุดๆเราชอบสเต็ปเท้าจังเลยอ่ะ โอ้โห ชอบเซตเนี้ยเซตสีดำเซตสูทในโกดังเนี่ย โอ้ อุ้ยเท่าที่เราเห็นเนื้อผ่านๆตาเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเป็นแนวแบบ คลั่งรักอะแบบ Give me your love อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ เหมือนความรักเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นสารเสพติดอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วทุกเซตคือแบบเท่แบบเท่อะเท่จริงจังมากแล้วความผัวคือแบบมาเต็มมากจ้าทุกคนเลยให้ตายเถอะ ดูตา top form มากดุมากคือแบบว้าวทุกครั้งที่แบบกล้องจับอะให้ตายเถอะ แล้วอย่างที่ต้องพูดก็คือเรื่องมุมกล้องคือมุมกล้องอะว้าวมากแล้วก็เอฟเฟกต์ที่ใส่เติมเข้าไปอะมันยิ่งทำให้ว้าวมากขึ้นไปอีกอะช็อตที่แบบตัด ภาพไปมาอะไรเงี้ยแล้วก็ที่เคลื่อนไหวตามแบบ มือ member แบบซูมเข้าซูมออกอะไรอย่างเงี้ย มันเจ๋งมากทุกคนแล้วท่อนฮุกก็คือแบบติดหูอะติดหูมาก beat ทำนองก็คือมันดึงดูดอะมันเหมือนติดอยู่ใน loop อะไรสักอย่างที่แบบออกไปไม่ได้อะเออมันก็เข้ากับคอนเซ็ปต์คลั่งรักอยู่นะ <laughs> เออประมาณนี้ท่อนแรปก็ดีแล้วก็จะมีท่อน vocal ที่เป็นประสานระหว่างอ่า แฮชานกับจองอูปะเสียงมันแบบมันเข้ากันอะมันลงตัวเออประมาณนี้นะอ๋อแล้วก็ท่าเต้นคือเราอะอย่างที่บอกเราชอบสเต็ปเท้ามากเลยมัน smooth มัน มันเป็น movement ที่ ไม่รู้อธิบายไม่ถูกอะมันว่ามันดีอะเนาะก็มาประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe channel เราด้วยนะคะแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย